สวัสดีค่ะ ชาวลัคนา และชาวราศีกุมภ์ อนัญญา6599ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาราย 3 เดือนของคุณนะคะ มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม 2569 ก่อนอื่น อนัญญาก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับชาวลัคนาและราศีกุมภ์นะคะ ขอให้ปี 2569 เป็นปีที่ดีของชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภไม่ขาดสาย โชคดีตลอดปีค่ะ อนัญญาขอให้ ชาวลัคนา และชาวราศีกุมภ์ มีความสุขมากๆนะคะ และเช่นเคยค่ะ หากใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามช่องอนัญญา6599 ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกัน ว่าใน 3 เดือนนี้ เรื่องราวโชคชะตาชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรบ้าง เราจะโฟกัสที่ภาพรวมเป็นจุดสำคัญนะคะ จะเป็นเรื่องของ ตัวตนของคุณนะคะ อาชีพการงาน ผู้มีอุปการะคุณ ครอบครัว เจ้านาย บุตรบริวาร การเงิน ความรัก เพื่อนฝูงและสังคม ในส่วนเรื่องความรักที่เป็นคลิปละเอียด อนัญญาทำแยกให้เป็นรายเดือนอยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะชาวกุมเรามาดูไพ่ใบแรกของคุณ โอ้ ดีเลยค่ะ คุณได้ไพ่ประจำตัว The Wheel of Fortune โอ้ Chariot The Strength The Moon โอ้ The Star คุณจะเรโนเวทบ้านหรือเปล่าเนี่ย The Empress ต่อมาค่ะ The Death มาค่ะชาวกุม คุณมาดูกันว่า คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ดูสิ เรื่องราวดีๆนะ ดวงคุณนะคะ ดีมากเลยนะ <laughs> นะคะ โดยเฉพาะคนที่ บ้านอยู่ริมน้ำ นะคะ เครียดไหม เครียด แต่รู้สึกว่าจะมีการเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆนะ เนี่ย จากไพ่เนี่ย คุณจะต้องมีเรื่องของการ เรโนเวทบ้าน บ้านคุณให้โชคให้ลาภ ให้เงินให้ทองนะคะ แล้วคุณอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียเงินทองไปกับบ้าน เพื่อในการซ่อมบำรุง หรือถ้าไม่ซ่อมบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของ บ้านช่องคุณก็จะต้องเป็นเรื่องของการดูแลคนในครอบครัว ซึ่งค่อนข้างจะเยอะนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางนะคะ เยอะมากนะใน3เดือนนี้ค่ะคุณกุม มีทั้งเดินทางภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไปร่วมงานที่เป็นงานสีขาวดำด้วยนะคะ และรวมถึงคุณอาจจะไป ร่วมงานที่เป็นพิธีกรรม เกี่ยวกับ สุสาน นะคะ หรือ สถานที่ที่ มีเรื่อง ที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องเศร้าๆนะคะ หรือไปแสดงความอาลัย กับ ผู้วายชน ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่คุณจะมีความโชคดีจากสิ่งเหล่านั้น ตัวคุณนะคะ เป็นทั้งผู้ให้โชคลาภกับคนอื่นและ คนอื่น ก็มาให้โชคลาภกับคุณ การเดินทางจะส่งผลให้คุณได้พบเจอสิ่งใหม่ๆแหล่งข้อมูลใหม่ๆและรวมถึงงานขาวดำคุณจะได้ connection นะคะ คุณจะได้พบเจอกับ คนที่มีความสามารถและแนะนำ ช่องทางให้คุณได้ประสบความสำเร็จ หาก ชาวกุมท่านใดทำอาชีพเกี่ยวกับ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ มีโอกาส ประสบความสำเร็จค่ะ แต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องทำอย่างหนักแล้วก็เดินทางด้วยนะคะ เพราะไพ่บอกว่าคุณต้องเต็มที่ แล้วตัวคุณก็จะเต็มที่ด้วยแหละ และนั่นคงเป็นสาเหตุหนึ่งที่คุณไปอยู่ท่ามกลาง กลุ่มคนที่เป็นแบบนี้ ซึ่ง คุณกุมคะคุณก็รู้ว่าอาชีพนี้ ทุกคน bias เนาะ แต่ จริงๆแล้วทุกคนก็ need สิ่งนี้ คือความมั่นคงให้กับลูกหลาน แล้วก็เรื่องของ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยและรักษาก็อยากจะ นอนห้องดีๆ แต่บางคนก็ รู้สึก ไม่ดี ไม่โอเค แล้วถ้าเกิดใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของฌาปนกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าฌาปนกิจในชุมชน หรือ อะไรที่เป็น ตัวตั้งตัวตีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ค่ะ จะค่อนข้างดีนะคะ จะค่อนข้างดี ได้รับเกียรติ ได้รับการสนับสนุน และ สิ่งที่คุณทำมันก็เป็นเรื่องของบุญกุศลในอีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันจะส่งผลมาถึงคุณนะคะทำให้คุณสามารถที่จะมีโอกาสมองเห็นอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆแล้วสามารถที่จะลงมือลงทุนได้โดยเฉพาะถ้าคุณมองหาเกี่ยวกับเรื่องการหาเงิน ในลักษณะของอุปกรณ์ ตกแต่งบ้าน อุปกรณ์สร้างบ้าน ที่เป็น อุปกรณ์หนักๆนะคะ ไม้อิฐหินปูนโครงสร้างเหล็กทุกอย่างนะคะ จะค่อนข้างดีสำหรับคุณนะ แล้วมันจะมีการ เริ่มขยายกิจการขยายสาขาค่ะมากขึ้น สำหรับคุณกุมบางท่านนะคะ คนรักและคู่ครองสนับสนุนได้เป็นอย่างดีเป็นกำลังใจให้เป็น backup อยู่ข้างหลังเรื่องอาหารการกินการดูแลเสื้อผ้าเรื่องของการเตรียมแพ็คกระเป๋าจัดกระเป๋าทำอะไรทุกอย่างหรือการเลี้ยงดู คนรอบๆตัวคุณนะคะ เขา ทำให้คุณได้เป็นอย่างดีโดยที่คุณไม่ต้องห่วงอะไรเลย นะคะ หรือคุณกุมคนไหนยังคิดไม่ออกว่า ตัวเองอ่ะจะ ไปยุ่งเกี่ยวหรือไปทำอะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับ ลักษณะของอาชีพหรืออะไรที่มันเป็นแบบเนี้ย คุณลองหาดูนะคะอะไรที่มันเกี่ยวกับ สิ่งที่อนัญญาพูดอะค่ะ ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มแบบนั้นแล้วก็ไปทำ อะไรที่เป็น ลักษณะงานแบบนั้นนะคุณมีโอกาสที่จะมองเห็นช่องทางและสานต่อต่อไปได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณ นะโดยเฉพาะถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับ เจ้าที่ หรือ เทพ ที่เกี่ยวกับ ความตาย จะค่อนข้างดีสำหรับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูค่ะ ค่ะคุณกุมโดยรวมแล้วว่า สถานการณ์ใน3เดือนนี้ของคุณนะคะค่อนข้างจะดีนะคะแล้วคุณก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะในเรื่องของการที่จะต้องบากบั่นฝ่าฟันนะคะในการที่จะต้องแก้ไขปัญหาแล้วก็แสดงภาวะผู้นำค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นคนที่คุณแบกเอาไว้ข้างหลังอ่ะ เขาก็ค่อนข้างจะคาดหวังกับคุณเหมือนกันนะคะส่วนในเรื่องของ ผู้ใหญ่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ยังสุขภาพแข็งแรงดีนะคะไม่ต้องห่วงค่ะในช่วง3เดือนนี้นะโดยภาพรวมแล้วท่านยังดีอยู่นะคะ ถ้ายิ่งบ้านไหนนี่ มีเรื่องของการให้ท่านน่ะได้ออกกำลังกายหรือว่าออกไปวิ่ง กับสัตว์เลี้ยงหรือมีน้องหมาน้องแมวอยู่ที่บ้านเป็นเพื่อนเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ ตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะพาท่านกับน้องหมาน้องแมวเนี่ย ไปเที่ยวนะ และอีกเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าบ้านไหนมีน้องหมาน้องแมวที่ป่วยอยู่หรือไม่สบาย ใน3เดือนนี้ ก็ น้องจะไปเป็นนางฟ้ากับเทวดา กลับไปที่ที่น้อง จากมานะคะ ค่ะ และดูเหมือนว่า จะมีคุณกุมนะคะ หลายคนอยากจะขยายกิจการของคุณให้เจริญรุ่งเรืองและ ก้าวหน้า รวมถึงเดินหน้าขยายกิจการไปที่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะดีมากนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ขยายกิจการนะคะ คุณกุม คุณจะขยาย เอว ขยายอก ขยายสะโพก ขยายน้ำหนักนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่อง น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็รูปร่างที่ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น นะ แต่ถ้าใครที่ ไม่ใช่หุ่นอาเซีย ไม่ใช่หุ่นอาเจ้ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย อาจจะต้องตรวจแล้วก็ดูแลสุขภาพ แต่ถ้าถามว่า คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหม สำหรับตัวคุณนะคะ ในเดือนนี้ ใน3เดือนนี้เนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรนอกจากว่าโรคเก่าๆที่คุณเคยเป็นในอดีตอะค่ะ มันอาจจะกลับมาให้คุณได้เป็น อย่างเช่นคุณเคยเป็นหวัด คุณก็อาจจะกลับมาเป็นหวัดนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของ โรคที่เคยเป็นและรักษา หายไปแล้วอะค่ะ ก็อยากจะให้ลองไปพบแพทย์แล้วก็เช็คดูนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีอาการนะคะ เพื่อ ตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ จะได้สบายอกสบายใจนะคะ โดยรวมแล้วค่ะ คุณกุม 3 เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณมากๆเลย ยิ่งถ้าคุณทำเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ ก็จะยิ่งดี และท่านใดที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ พืชพันธุ์ธัญญาหาร นะคะ ข้าวถั่วเหลืองข้าวโพด น้ำตาล อ้อย ดูแล้วค่อนข้างดีค่ะ และยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ส่งออกด้วยนะคะ export ด้วยแล้วอะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณ มี plan หรือมีโปรเจกต์ที่จะทำอยู่แล้วนะคะ ผลักดันเลยค่ะ 3 เดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีของคุณ ถึงแม้คุณจะยังบอกว่า มันยังดูแบบมองภาพไม่ออก หรืออะไรๆมันยังดูไม่ชัดเจน ไม่แน่ไม่นอน ลองลงมือทำจากเล็กๆดูก่อนก็ได้ค่ะ หรือลองขยาย ให้มัน มีอะไรมากขึ้น ฐานข้อมูล อะไรอะไรมากขึ้น เพราะไม่เช่นนั้นค่ะ คุณจะไม่ได้เริ่ม ทั้งๆที่เดือนนี้ มกรากุมภามีนา ดวงชะตาของคุณจากไพ่ ค่อนข้างจะส่งเสริมคุณนะคะ เอาละค่ะ คุณกุมบางคนน่าจะ มีโอกาสได้ไป รับใช้ครูบาอาจารย์นะคะ ในการเป็น สารถี ช่วยเหลือท่าน อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ คุณกุมบางคนจะได้บ้านใหม่นะ ลองดูนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ นะ ได้บ้านใหม่ และรวมถึงได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ถ้าคุณกู้ยืมเงิน คุณกุม ได้นะคะ คุณจะได้ เอาละค่ะ 3 เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณ แล้วก็มีปัญหาขลุกขลักบางอย่างที่คุณจะต้องฝ่าฟันนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิตนะคะ ใช้เหตุและผล และการป้องกัน ต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขกับตัวคุณและก็ครอบครัวนะคะ ปัญหาทุกอย่างสามารถคลี่คลายได้ค่ะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ 3 เดือนนี้เป็นอะไรที่คุณค่อนข้างจะ มีความโชคดีนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ Ananya6599 ต้องลาไปก่อน แล้วก็หากชาวกุมท่านใดยังไม่ได้กด Subscribe กด ติดตามเป็นเพื่อนกันให้ Ananya6599 ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะ